เราจะมาคุยเรื่องการวางแผนงานก่อนเพื่อขึ้น VIP Super VIP และ Business Owner นะคะ เพื่อที่วันนี้เนี่ยคุณจะสามารถรับเงิน3,500,000 บาท หรือ 35 ล้านบาทได้ ดีไม่ดี ดียกมือ ขอดูพลังของเด็ก 5 ขวบหน่อย มา โอเค ขอสไลด์หน่อยค่ะ อ่ะ แผนงานนะคะขึ้น VIP Super VIP และ Business Owner แบบง่ายๆ สบายๆ นะคะทำยังไงได้บ้าง ไปเลย อ่ะ วันนี้นะคะในการที่เราจะขึ้น VIP Super VIP หรือ Business Owner ได้เนี่ยนะ เราจะมีทั้งหมด 2 ช่องทางด้วยกัน โอเคไหมคะ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวเพิ่งพูดให้ฟังก่อน ตัวของ VIP เนี่ยใช้ยอดขายทั้งหมดเนี่ย85,000 บาท Super VIP ใช้ยอดขาย 150,000 บาท แล้วก็ Business Owner ใช้ยอดขาย 500,000 บาท ถูกต้องไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการขึ้นที่1เนี่ยทำยังไง ไป อ่ะ วิธีการขึ้นที่1นะคะคือเราสะสมยอดขายใน 60 วัน โอเคไหมคะ ขึ้น 2 ช่องทางมียังไงบ้าง 1 สะสมยอดขายใน 60 วัน กับวิธีที่ 2 ก็คือเราเปิดบิลเลยเพื่อที่จะขึ้น ทีนี้เนี่ยการขึ้น 2 วิธีนี้เนี่ยแตกต่างกันยังไง ข้อดีแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเพอจะเล่าให้ฟัง โอเคไหมคะ เราจะมาดูวิธีแรกก่อนเลยก็คือสะสมยอดขายใน 60 วัน โอเค สะสมยอดขายใน 60 วันเนี่ยนะ เราจะรับ rate ราคาสินค้าไล่ระดับเมื่อสะสมถึงยอด แล้วก็ขายปลีกเองทั้งหมดเพื่อสะสมยอดขาย โอเคไหมคะ เวลาที่เราขายของเพื่อสะสมยอด เช่น ถ้าเกิดเราจะขึ้นเป็น VIP เราสะสมยอดขายทั้งหมดเท่าไหร่ทุกคน 85,000 บาท มีเวลาสะสมยอดขายเนี่ย 60 วัน หมายความว่าในระบบเนี่ยจะมีลิงก์ในการขายของให้เราถูกไหมคะ แล้วก็เราสามารถเอาลิงก์เนี่ยไปขายของได้ ทุกๆ ครั้งที่เราขายของได้ 1 ครั้งเราก็จะมียอดขายแล้วเราสะสมยอดขายไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่ก็ตามถึง 85,000 บาทปุ๊บ เราจะได้สถานะเป็น VIP ในทันที โอเคไหมทีนี้ไล่ระดับยอดขายหมายความว่าไง เช่นวันนี้เราเป็น small แล้วเวลาที่เราขายของได้เพิ่มปุ๊บ เราขายของไปเรื่อยๆเนี่ยเราขายใน rate small ถูกไหมคะ พอเราขายไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยสะสมยอดขายครบเป็น medium ก็คือ 28,000 บาท เราจะได้ rate ราคาหลังจากนั้นเนี่ยเวลาที่เราขายเราจะได้ rate ราคาของ medium พอเราขายไปเรื่อยๆปุ๊บเราถึง large เราจะขายได้ใน rate ราคา large โอเคไหมพอเราขายไปเรื่อยปุ๊บถึง VIP เราได้ rate ราคา VIP โอเคไหมคะ มันจะไล่ระดับแบบนี้ โอเคไหมทีนี้ไปดูสไลด์ถัดไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณจะขึ้น VIP ทุกคนรู้จักกระเป๋าดักทรัพย์ไหม ใครรู้จักยกมือ กระเป๋าดักทรัพย์ มีใครชอบและประทับใจกระเป๋าดักทรัพย์บ้างยกมือ ง่ายๆเลยทุกคน ถ้าวันนี้เราจะขึ้น VIP เราขายกระเป๋าดักทรัพย์ภายใน 60 วันเนี่ย ให้ได้ 46 ใบ ขึ้น VIP ทันที ง่ายไหม ง่าย ถ้าเราจะขึ้น Super VIP ล่ะ เราขายกระเป๋าดักทรัพย์ 82 ใบ เราขึ้น Super VIP อัตโนมัติ ถ้าเราจะขึ้น Business Owner ล่ะ เราขายกระเป๋าดักทรัพย์ 271 ใบ ขึ้น Business Owner อัตโนมัติ โอเคไหมคะ ง่ายนะ ทีนี้คำถามคือนอกจากขายกระเป๋าดักทรัพย์ ขายตัวอื่นได้ไหม ได้คละสินค้าอะไรก็ได้ในระบบ ขายให้มันครบยอด เราสามารถขึ้นตำแหน่งได้ทันที โอเคไหมไปดูสไลด์ถัดไปค่ะ ทีนี้มาดูแผนงานที่ 2 ของเรากัน เมื่อกี้คือการสะสมยอดขายเพื่อขึ้น หมายความว่าคุณขายของไปเรื่อยๆ เมื่อถึงยอดปุ๊บคุณขึ้นได้เลย โอเคไหมกับแผนที่ 2 ของเราก็คือ เปิดบิลขึ้นเลยแล้วกระจายสินค้า อันนี้จะง่ายกว่ายังไง ไปดูค่ะ คุณจะเดี๋ยวนะไปดูนะ คุณจะได้รับ rate สินค้า ตามสถานะที่คุณเปิดบิลเลย ไม่ต้องไล่ระดับ เมื่อกี้เนี่ยเวลาคุณเป็น small ปุ๊บคุณขายไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจะเริ่มได้ rate small ก่อนถูกไหมแล้วคุณจะเริ่มได้ rate ราคาถูกลงเรื่อยๆเมื่อคุณถึงตำแหน่งนั้น หรือสถานะนั้น แต่วันนี้เนี่ยเมื่อคุณเปิดเลยปุ๊บเนี่ยสมมุติคุณเปิดเป็น VIP 85,000 บาท คุณได้ rate ราคาในการซื้อสินค้าที่ VIP เลย หมายความว่าไงหมายความว่า กำไรต่อการเวลาที่คุณขายไปเนี่ย คุณได้มากกว่า ใครเคลียร์บ้างยกมือ สมมุติคุณไล่ระดับใช่ไหมคุณได้ rate small ก่อน แล้วคุณค่อยๆสะสมไป มันจะค่อยๆเป็น step ของราคา แต่วันนี้ถ้าคุณเปิดไปเลยเนี่ย คุณจะได้ rate ราคาของ VIP เลย โอเคไหมคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย พอเปิดปุ๊บ จะเริ่มได้รับไมล์ทันทีด้วย โอเคไหมและความง่ายของการเปิดเลยเนี่ย มันจะง่ายตรงนี้ตรงที่ว่าเราไม่ต้อง ขายปลีกเองทั้งหมดเพื่อสะสมขึ้นมาก็ได้ แต่วันนี้สไลด์ถัดไปค่ะ เราสามารถที่จะ เขาเรียกว่ากระจายสินค้าแตกสถานะให้กับทีมของเราได้ เราจะมีถ้าเกิดคุณเปิดบิลเลยเนี่ย มันจะมีระบบที่เรียกว่าโควต้า ทุก 1,000 บาทที่คุณซื้อเมื่อเป็น VIP ขึ้นไปนะ เปิดบิล VIP Super VIP หรือ Business Owner ขึ้นไปเนี่ย ทุก 1,000 บาทจะได้ 1 โควต้า ทุก 1,000 บาทได้กี่โควต้านะคะ ทุก 1,000 บาทได้ 1 โควต้า หมายความว่าถ้าคุณเป็น Business Owner คุณเปิด 500,000 บาท คุณได้ทั้งหมดกี่โควต้า 500 โควต้า เช่นเดียวกันค่ะ สมมุติว่าถ้าวันนี้คุณมี 500 โควต้า คุณสามารถแตกโควต้าเนี้ย ให้กับทีมได้ ไม่จำเป็นต้องเอาของไปขายปลีกอย่างเดียว สมมุติคุณเป็นสายสร้างทีม คุณสามารถที่จะแตกโควต้านี้ให้กับทีมของคุณได้ ยกตัวอย่างเช่น ทีมของคุณ มีคนอยากจะขึ้น Super VIP คุณเอาของของคุณเนี่ยคุณซื้อมา150,000ถูกไหม คุณเอาของของคุณเนี่ยคุณซื้อมาใน rate ราคา business owner คุณขายให้เขา เขาจะขึ้น super VIP นะเขาซื้อของคุณ150,000คุณขายให้เขาใน rate super VIP คุณซื้อราคา business owner คุณขายให้เขาราคา super VIP 150,000 บาท คุณยกโควต้าให้เขา150 โควต้าจาก500นะ ยกให้เขา150 โควต้าคุณเหลือเท่าไหร่350 ยกให้เขาไป150 โควต้า150 โควต้านี้เขาสามารถเอาไปขึ้นเป็น super VIP ได้ ง่ายไหม แล้วพอ super VIP เขาได้ตำแหน่ง super VIP ปุ๊บเขามี150 โควต้า เขามีคนอยากจะขึ้น VIP กับเขา เขาสามารถเอาของของเขาเนี่ย ขายให้คนที่เป็น VIP 85,000 บาทได้ และยก ให้เขา 85 โควต้า โอเคไหมคะ โควต้าจะหายไปเมื่อถึงตำแหน่งที่เล็กที่สุดคือ small สมมุติ VIP แต่โควต้าต่อไปอีก ให้ทีมที่เป็น small พอถึงแบ่งให้เขาไป 3.5 โควต้า 3.5 โควต้าปุ๊บคนนี้ขึ้นเป็น small ปุ๊บโควต้านี้จะหายไป นั่นหมายความว่าวันนี้เนี่ยถ้าคุณเป็น business owner คุณมีคนอยากขึ้น super VIP กับคุณ 3 คน ของหมดไหม ไม่จำเป็นต้องขายปลีกเองก็ได้จริงไหมคุณสามารถสร้างทีมได้ ทีมที่เป็น super VIP ก็สามารถไปสร้าง VIP ต่อได้ หรือไปสร้าง small ของเขาต่อได้ โดยที่วันนี้ของของเขาเนี่ยได้ทั้งขายปลีกก็ได้ หรือเอามาสร้างทีมก็ได้ ใครเคลียร์บ้างยกมือ ง่ายถูกไหมคะอ่ะทีนี้ อ่ะตัวอย่างเมื่อกี้เพอเปิดตัวอย่างให้ดูละเหมือนภาพเมื่อกี้ที่เราพูดถึงนะ ก็คือเป็นตัวเราใช่ไหมคะ เราเปิด BO ปุ๊บ เรามี 500 โควต้า 500 โควต้าเราแตกให้กับ Super VIP 3 คนใน A ใน B ใน C 3 คนนี้เป็น Super VIP ของของเราหมดไปละ 450,000 ของของเราเหลืออยู่แค่ 50,000 ที่เหลือเราแตกให้กับ small ก็ได้ แตกให้กับ medium แตกให้กับ large ก็ได้ โอเคไหมคะ ของหมดง่ายไหม เช่นเดียวกัน Super VIP เขาก็ไปพอเขาได้โควต้าไปปุ๊บเขาก็ไปแตกให้ทีมของเขาต่อได้ ทีนี้เนี่ยของมันก็จะลงไปหาคนที่ เล็กที่สุดได้ ง่ายไหมหรือถ้าเกิดวันนี้คุณเป็น business owner หรือคุณเป็น VIP คุณก็สามารถแตกให้กับ small ได้เช่นเดียวกันเนาะโอเคอ่ะทีนี้สไลด์ถัดไปค่ะ คำถามที่พบบ่อย คำถามที่พบบ่อยข้อแรกอ่านให้เพอฟังหน่อย โอ้โห พร้อมเพรียงกันมาก <laughs> อ่ะสามารถขึ้น VIP ก่อนแล้วภายใน 60 วันอัปเกรดเพิ่มเป็น Business Owner ได้ไหม ได้ อ่ะยกตัวอย่างเช่นแผนงานง่ายๆนะทุกคนนะ สมมุติว่าวันนี้เนี่ยคุณจะขึ้นเป็น VIP ก่อน คุณเปิดบิลไป 85,000 บาท 85,000 บาทขายปลีกได้ไหม ขายปลีกได้ หรือถ้าทีมอยากเป็น small แตกโควต้าให้เขาได้ไหม ถ้าวันนี้ 85,000อ่ะ สมมุติว่าคุณมี 85,000ใช่ไหม คุณอ่ะขายของให้กับสมมติว่าคุณมีทีมเข้ามาในระบบปุ๊บเขาสนใจเขาอยากเป็น small เขาเปิด small 3,500คุณเอาของเขาให้ของคุณให้เขาได้ เท่ากับว่าถ้าวันนี้คุณเป็น VIP 85,000หารให้หน่อย3 85,000หาร 3,500อ่ะ หารกันสดๆเลยทุกคน 85,000หาร 3,500เท่ากับว่าวันนี้ คุณมีคนเข้ามาเป็น small 24 คน ได้ทุนคืนเรียบร้อยไหม ได้ทุนคืนเรียบร้อย บวกกำไรส่วนต่างเรียบร้อย โอเคไหมคะ แล้วพอคุณได้ทุนคืนบวกกำไรเรียบร้อยปุ๊บ คุณอยากจะ up เป็น BO ทำไง ลงซ้ำ ลงซ้ำเพิ่มปุ๊บกลายเป็น super VIP ยัง เป็น super VIP เรียบร้อยแล้วล่ะแล้วมีทีมเข้ามาเป็น small อีกอ่ะ24 คน ลงซ้ำอีก ลงซ้ำอีกปุ๊บ แป๊บเดียวเป็น business owner ง่ายไม่ง่าย ง่าย ถูกไหมคะ วันนี้ทำไมวันนี้เมื่อกี้คุณเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมวันนี้การเป็น VIP Super VIP และ Business Owner เนี่ยมันทำให้คุณได้รับการผ่อนแรงได้มากเร็วกว่า เพราะวันนี้เนี่ยถ้าคุณหาลูกค้าเองคือคุณทำงานหนึ่งคนถูกปะแต่ถ้าวันนี้คุณสร้างทีมขึ้นมา100 คน มันก็คือทีมที่อยู่ติดกับคุณเท่านั้น แต่วันนี้เมื่อทีมของคุณมีการสร้างต่อเนี่ยลงไป 5 ชั้น 6 ชั้น 7 ชั้นเนี่ยคุณจะมีทีมที่ช่วยขายเนี่ยเป็นล้านเป็น 10 ล้านคนเลย ซึ่งตรงนี้สามารถสร้างยอดมากมายมหาศาลให้กับคุณได้ทำให้คุณสามารถรับ 35 ล้านบาทต่อเดือนได้ทำให้คุณสามารถรับ 3.5 ล้านบาทต่อเดือนได้ แบบง่ายๆ สบายๆ เพียงแค่มีคนที่เข้าใจ 10 คนเท่านั้น ดังนั้นนี่คือเหตุผลว่าเฮ้ยทำไมวันนี้เราถึงควรที่จะขึ้น VIP Super VIP และ Business Owner ให้ได้ เพราะมันง่ายกว่ากันเยอะ โอเคไหมคะอ่ะใครเข้าใจปรบมือให้หน่อยทีนี้ทุกคนโควต้ามีวันหมดอายุไหมโควต้าไม่มีวันหมดอายุ ถ้าสมมุติคุณเป็น business owner ปุ๊บคุณได้ของไปเรียบร้อยปุ๊บคุณมีโควต้าโควต้าไม่มีวันหมดอายุ คุณสามารถที่จะแตกให้ทีมคุณเมื่อไหร่ก็ได้ที่คุณต้องการ โอเคไหมคะอ่ะ